มีเสียงแล้วแป้งแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย หนูมันใคร อะไรวะเนี่ย วิ่ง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  โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Time line นะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ Backrooms Descent นั่นเอง ซึ่งเรามาลองเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเค เมื่อกี้จะหาเนี่ยปุ่มเพิ่มดูเสียง ให้ตายสิห้าไม่มี พี่จอห้าไม่มีว่าห้าไม่เจอ โอเค เฮ้ย มีระดับกราฟิกแล้วธรรมดาแหละ ตามที่เขาบอกมา โอเค บอกว่า เฮ้ย บางคนบอกว่า ฮะ มีเสียงเด็กร้องเนี่ยนะ คืออะไรกัน อ้าว ตื่นขึ้นมา เดี๋ยว ที่นี่ที่ไหนกัน อุ๊ย โห หันไวมาก เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง โอเค อ่ะ โอเค โอเค กำลังดี ว่าแต่เราเปิด เฮ้ย เลิกร้องกันดิ <laughs> ให้ตายสิ ได้กัน อุ้ย เปิดเกะไม่ได้เลย มีอะไรแบบ สัมผัสแตะต้องได้มั้ง ไม่อยากไปหาเสียงเด็กเลย อุ้ย ดังมากเลย ในประตูวะ มืดเหลือเกิน อ้าว เปิดสิครับ พวก บานไหน อ๋อ ลูกนอนอยู่นี่ จะไปเข้าห้องน้ำใช่เลย บ๊ายบาย โอเค ฮะ อะไรนะ อ้าว โอเค สบายตัวแล้วใช่ไหม งั้น อ๋อ ห้องอื่นมาแล้ว โอเค เฮ้ย สรุป ให้ร้องยัง ให้ร้องนะ โอเค ไปที่อื่นกันดีกว่า เอ้า เดี๋ยว แค่จะไปดูทีวีห้องครัวอะไรสักอย่าง นี่มันที่ไหนกัน อ้าว อะไรวะ มางงๆอย่างนี้เลยนะ โอ้ เลเวล0โอเค โอเค มองหา อ๋อ นี่มีไฟฉาย โอเค เฮ้ย โอ้โห มีเลือดด้วยว่ะ โอเค เปิดไฟฉาย มันเป็น backroom ก็จริงนะ แต่ว่าอารมณ์ไง อารมณ์แบบตั้งจาก Apeirophobia เลยอะ มันคนละแบบกันเลย โอเค นี่คือทางออก ประตูคือทางออกเหรอ แป๊บนะ อุ้ย น่ากลัวว่ะ ให้ตายสิ อ๋อ เราย่อได้นะ โอเค โอ้ ไม่นะ ไม่ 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 ออกจากห้องแคบก่อน เราเดินช้าอยู่นะ โอ้ ไม่ มันแคบเกินไปแล้ว พวก มันทางตัน นี่อะไร อะไรเอ่ย นี่เก็บได้อ้าว อันนี้เก็บได้ไหมไม่ได้โอเค เอ้ากินไปแล้ว เฮ้ยไฟฉายหมดได้ได้ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ แย่ละโอ้ของหมดได้แล้วมันกินอะไรเข้าไป คายมาเดี๋ยวนี้เก็บแล้วกินเลยแย่มากเลย ไม่ตายดิ เดี๋ยวก่อนเอ้ยอ๋อมันมีให้เก็บเต็มเลยนี่ไงอะไรเนี่ย อ้าวเก็บไปได้แล้วอันนี้หมดแล้วเลย อ๋อเก็บได้โอเคต้องใกล้อยู่นะ โอเคลูกศรบอกทางนี้เรามาแล้วมันตันนะเดี๋ยวก่อน โอเคเก็บต้องก้มเก็บ มองไกลๆมันจะเป็นเครื่องดื่มนะ โอเค เฮ้ยไปกดกินเฉยเลยกดผิด ไม่อุ้ยอะไรอ่ะอ้าว level fun เฮ้ย อะไรกัน เลเวลสนุก อะไรคือเลเวลสนุก อุ้ย อะไรอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ มันดูอันตรายมากเราไม่ควรอยู่ที่นี่เดี๋ยวแย่แล้วมันมีตัวอะไรบ้างวะที่นี่ ผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติของ Backroom นะ มาเล่นกันงงๆแบบนี้เลย อู้ไม่นะน่ากลัวมากเลยที่นี่ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อุ้ยไปอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้วิ่ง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 ตัวอะไรวะ มันมาแล้วไป วิ่งก้อนสีเหลือง ให้ตายสิปีศาจหมวกปาร์ตี้ โอ้วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอเค เฮ้ย แดงแดงหน้า อ๋อไม่ใช่ไป ตามมาปะวะ คิดว่าตามไหม มองไม่ออกเลยว่ามันเดินช้าหรือมันเดินตามอยู่โอเคงั้นเราไปคนละทางมันดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ นี่คืออะไรกัน ปีนได้ไหม ลุยได้ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีอะไรย่ำย่ำมาข้างหน้า อ๋อมีเสียงเหนียวเหนียว โอ้ไออ๋อมันเหนียว มันเดินป๊อปแปะเฮ้ย อะไร ว่า อ้าวให้ตามไปเหรอ ตามเหรอ เฮ้ยมันไกลจังเลย พาไปไหนเนี่ย เอ้า อะไร อยากเก็บน้ำอะแต่ว่า ไม่รู้ อุ้ยอย่าทำเสียงน่ากลัวสิ เออไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่แล้ว มันไล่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  วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่ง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 เฮ้ยมันตามเร็วมาก เฮ้ยมันเร็วนะวะ เสียงติดตูดเลย เฮ้ยแย่แล้วทางตัน ออกมาออกมา skill นี่สุดเจ๋ง ตรงไว้ก่อนทางตรงคือทางที่ดีที่สุดหรือเปล่าวะน่ากลัวที่สุดนี่ว่าทางตรง โอเค โอเคมันพลังวิ่งเราจะเหนือกว่าแต่ว่าถ้าเดินอ่ะมันตามทันแน่นอน เราแอบเลยวะเฮ้ยมันหยุดเว้ย เฮ้ย อ๋อสิ้นสุดระยะการมองเห็น เฮ้ย เฮ้ยแล้ววันนั้นคือทางออกวะ ไอ้พวก เฮ้ย เฮ้ย นี่คือทางออกหรือเปล่า อ้าว อ้าวกลับมาเวลศูนย์อะไรกันเนี่ย โอเคถ้าเป็นไอ้บอลวันนั้นอ่ะมันคือเลเวลฟันแล้วอย่าไปลงเลยดีกว่า ให้ตายสิ ลงไปแล้วขึ้นมาที่เดิม ไหนสิมันหายไปอย่างไอ้เลเวลฟันเนี่ย ไม่หายด้วยไม่เอาไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้ว ไฟฉายก็จะหมดเติมแบตได้ไหม มีแบตให้เติมเปล่า ทำไม มันดูส้มจริง เอออะไรวิ่งก่อนอะไรวะ เฮ้ยวิ่งถอยหลังได้โอเคเยี่ยมเลยถ้างั้นอะ อะไรอะไฟแตก ตันมาเนี่ยไม่ตันโอเค เฮ้ยมีทางเลี้ยวโค้งด้วยเลย เพิ่งเคยเจอ โอ้โหทางตรง ทางตรงพาไปสู่ความตาย ว้าว มืดเชียว เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เสียงอะไรอะ อ้าวเฮ้ยทางออกอ้าวเจอทางออกแล้วไปสิ เฮ้ยมีเลือดด้วย ขึ้นสิครับขึ้นมาแล้ว ไม่มันไม่ใช่ทางออกนะว่าแบบนี้เรื่องทางออกเนี่ย ไฟฉายยักษ์เปิดนะแต่ว่าโอ้โหแบตไฟฉายหมดแล้ว โอ้โนแบตหมด ไม่นะไม่ข้อเติมไฟฉายเหอะมันมองไม่เห็นจริง โอเคไฟฉายมาแล้ว เปิดเลย คานเร็วคานเร็วไม่ได้วะ เฮ้อ อะไรอะ อะไรวะ คืออะไรพวกเกี่ยวขวางทางหน้า ฮึบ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  เอ๊มันไม่หาย เฮ้ย ไม่อย่าทำหน้าแบบนั้นหลบไปจะไปทางนั้น ไกลมากกว่าจะมาถึง มันเหมือนที่เดิมจังอ้าว เอ๊ะยังไงสิ อุ้ยยิ้ม คืออะไรอะไรคือยิ้ม โอเค ทางนี้นะ มีเสียงแล้วแป้งแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย หนูมันใคร อะไรวะเนี่ยวิ่ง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  อะไรเนี่ยไม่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  เฮ้ยมันวิ่งล้ากินยาโดบ เฮ้ยตัน เฮ้ยลุงเหนื่อย โอ้นี่มูนวอล์กไอ้ยะ ชาร์จแป๊บ เลี้ยวอ๋อ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยติด อย่าพึ่งไอ้หนูใจเย็น พักแป๊บหน่อย ไอ้หนูใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เข้านี่แล้ว เวลฟันอีกแล้ว เฮ้ยที่นี่อีกแล้ว ตายสิ อ๋อถ้าวิ่งหมดนี่คือให้ยนะเลยนะ อ๋อ ให้ตายสิเพิ่มไปกดเพิ่มไฟฉาย โฆษณากันเลยทีเดียว เว้ย น่าลองดูสิถ้าโดนถ้าจิ้มมันแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยพวก เฮ้ย อ้าว มีหยุด ว่าไง
Come here.
อ่าฮะ มา เอ้า เจ็บนี่ว่านี่กินยานี่กินยา นี่หลบหลบหลบอ๋อไม่ทันอะไรโอ้โหเร็วมากนะบอกก่อน หนึ่งรอบอ้าวตาย <laughs> รับได้ไม่ได้สองรอบเลย อะไรวะเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ คลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ